สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมในคลิปในวันนี้ วันนี้ผมมีมีดจะมาเสนอขายอยู่หนึ่งเล่ม เป็นใบเหล็กแหนบขัดขาว ความยาวของใบ เก้านิ้วครึ่ง ความกว้างของใบ สองนิ้วครึ่ง สันหนา ห้ามิล ชุดคอท้ายเป็นสแตนเลส ท้ายเป็นรูปหยดน้ำ ด้ามไม้พยูง ฝักก็ไม้พยูง โทนเข้มดำสวยครับ เล่มนี้เปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ ด้านล่าง มีอยู่เล่มเดียวนะครับ ท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ